สวัสดีครับ วันนี้checkraka .com นะครับ ก็จะพาท่านมาสัมผัส Kia SORENTO เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร เทอร์โบนะครับ 197 แรงม้า รูปร่างหน้าตาสวยทีเดียว มีความยาวนะครับตลอดคัน 4,685 มิลลิเมตร สวยงามมากครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่ เส้นสายคมสวย แล้วก็ความกว้าง 1,885 มิลลิเมตรนะครับ รถคันนี้ยกสูงมาตั้งแต่กำเนิดเลย มีความสูงตลอดคัน 1,700 มิลลิเมตรนะครับ ให้ยางและล้อขนาด 18 นิ้วมาให้ ซึ่งเหมาะสมกับตัวรถดี ส่วนช่วงล่างก็ด้านหน้า MacPherson strut coil spring พร้อมโช้คอัพแก๊สและเหล็กกันโคลง ด้านหลังก็เป็นช่วงล่าง multi-link นะครับโช้คอัพแก๊สพร้อมเหล็กกันโคลง multi-link นี่คือสรุปแล้วคันนี้คือช่วงล่างเป็นอิสระ4ล้อนะครับ แล้วก็เปิดประตูเป็นรีโมทเข้าไปเลย Start Engine สะดวกสบาย รถคันนี้นะครับภายในเบาะนั่งนุ่มมาก ความรู้สึกที่นั่งก็จะรู้สึกเหมือนกับว่านั่งรถยุโรป ภายในกว้างขวางไม่อึดอัดโปร่งสบายหลังคาสูง ระบบปรับอากาศก็ทำความเย็นได้ดีมากนะครับ โดยเฉพาะข้างหลังก็จะมีช่องเล็กๆช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆไว้เก็บของอุปกรณ์นิดนึง นี่มาดูว่าพับเบาะได้แบบไหนกันบ้าง โดยที่ไปรถแบบนี้ก็จะพับได้ปกตินะครับ ก็คือเบาะแถวหลังจะพับ 50-50 ก็คืออย่างละครึ่งพับได้ เบาะแถวกลางอาจจะพับเป็น 60-40 แล้วแต่เราจะพับตามจุดประสงค์นะครับ เบาะแถวที่2นะครับ พับได้แต่เกือบจะแบนราบไม่ถึงกับแบนราบซะทีเดียว แต่ก็ถือว่าเพิ่มพื้นที่ได้เยอะทีเดียวเชียวเอาละอันนี้มาดูภายในกัน ก็อันนี้ก็เป็นสไลด์มาปุ๊บเป็นที่วางแก้วน้ำเป็นที่วางแก้วน้ำซึ่งก็สะดวกง่ายดาย ส่วนตรงนี้ก็เป็นปลั๊ก DC 12 โวลต์นะครับ ไว้เสียบ แล้วก็มี USB นี้มาดูคอนโซลกลาง มีช่องเก็บใหญ่โต ก็นี่นะครับปิดเรียบร้อยสวยงาม นี่มาดูลิ้นชักเก็บของก็พอใส่ของได้ไม่ถึงกับเยอะมาก สวยงามทีเดียวลายไม้ ข้างบนก็มีช่องเก็บแว่นตา ก็มีไฟเก๋งนะครับ ด้านหน้า แยกได้ทั้งหมดหรือแยกทีละข้างก็ได้ ม่านบังแดด พร้อมฝาปิดเพื่อสไลด์ออกมาก็จะเป็นกระจก เป็นช่องใส่ การ์ดอะไรพวกนี้ เปิดไฟได้ด้วย คุณผู้หญิงคงชอบ ต่อไปก็นี่ก็เป็นระบบแอร์ซึ่งสามารถปรับได้ทั้ง Dual หรือว่าสามารถควบคุมปุ่มเดียว Dual หมายถึงว่าแยกอิสระซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับ หมุนอุณหภูมิข้างไหนตามที่เราต้องการได้เลย วิทยุ เครื่องเสียงก็ ในวิทยุปรับ volume เลือกไปเมนูก็จะมี Navigator เสียงฟังชัดเจนดีใช้ได้เลยนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ ก็จะมีบลูทูธก็ต้องซิงก์กับมือถือเรา แล้วก็อื่นๆอย่างเช่นวิทยุก็ปกติไปนะครับ มาดูกันนะครับว่า0 ถึง 100จะขนาดไหน ไปแล้วไปแล้ว80แล้ว100แล้ว อันนี้ผมจะลองขับไปเรื่อยๆ จนกว่าถนนจะหมด รถเยอะพอสมควร เอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยยังพอได้อยู่ ถึง180ไหมถึง180แล้วครับโอเคเดี๋ยวเรายกได้แล้ว รถเริ่มเยอะแล้ว ฟีลลิ่งในการขับรถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่านุ่มหนึบแน่นผมรู้สึกว่าเหมือนขับรถยุโรปคันหนึ่ง ซึ่งเครื่องยนต์ก็แรงสมรรถนะก็ดีช่วงล่างก็เกาะถนนคืออันนี้จากความรู้สึกที่เคยขับรถหลายๆคันรู้สึกว่าคันนี้รู้สึกว่าช่วงล่างแน่นมากแล้วก็คล่องตัวทีเดียวเป็นรถใหญ่ที่เราขับแล้วก็คล่องตัวมากอัตราเร่งก็น้องๆรถสปอร์ตเลยอันนี้คือเราได้ลองเร่งแซงในหลายๆส่วนแล้วก็รู้สึกว่าอัตราเร่งดีทีเดียวโดยรวมๆแล้ว Kia Sorento รุ่นนี้นะครับในราคานี้ผมว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกันซึ่งอาจจะแพงกว่าและในส่วนใหญ่ก็จะต้องไปเล่นข้ามฟากไปทางยุโรปด้วยความที่เป็นรถยุโรปก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่ทีนี้ไอ้รถฝั่งเกาหลีเนี่ยก็รู้สึกว่าเกียเนี่ยทำรถออกมาได้ดีมากถึงขั้นเทียบเท่ารถยุโรปได้เลยเพราะฉะนั้นผมว่าในราคา1.69 ล้านเนี่ย กับสมรรถนะระดับนี้ห้องโดยสารหรูหราขนาดนี้แล้วก็ความกว้างขวางความอเนกประสงค์ของรถความสูงสามารถพาครอบครัวเราไปไหนได้ทุกที่ในขณะเดียวกันขับในเมืองก็คล่องตัวนะครับทุกอย่างเบาไปหมดพวงมาลัยเบาขับง่ายคันเร่งเบาเบรกก็นุ่มเท้าไม่หนักจนเกินไปมองง่ายกะระยะหน้าหลังง่ายครับสำหรับคุณผู้หญิงผมว่าก็ขับได้ครับแต่คุณผู้ชายน่าจะชอบมากกว่าเพราะว่ามันมาพร้อมความแรงจริงๆคันนี้